เก็บกระเป๋าแกนี่มีน้ำมาโบท่านเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ห้องบ๊อบเก็บอือโอ้ยคุณน้าเนี่ยขี่ผ่านไปผ่านมาอยู่นอดเกลือทุกมือนี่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 บ๊อบบ๊อบบ๊อนี่นี่นี่นี้นี้เออนี่เด้อเออได้กินเจอต้นแกนอยู่เลยอ่ะนี่เด้เจอมันก็อ่อนอยู่นี่เด้อืมแล้วชิมมือดุ๋กินซูซู ดีเด <muitas S 2> ้สูงโอ้เขือท่อแอลล่ะเป็นคันแบนราบแต่นั่นผมมาเก็บตอนอาทิตย์เป็นหลังเนาะอู้ใหญ่หมุกง่ามขนาดล่ะฝนตกฝนตกสองมือเนาะเย็นเย็นว่างมือว่านเย็นเย็นมือวานเย็นแย่จนผมเสือมังโกนะเออเย็นแผลเย็นว่าไปเอาอันนั้นปุ๊บพักไปทงยางมะ เอ,อ,อยเบินนี่เดียวกินแทนนี่แหละมันจะแสแอะืกันนี่แหละเออกินคอ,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 อยกิออนผูเดียวคอยนขนาดเป็นดงงนี่จรี้อืมดนี้เด้อปลาพักตูเด้อดีเด้อโอ้ยตายิด้ลนมอเออเด็กอืมเบออ กานยังมีอยู่ตัวมันอ่อนๆก็มีมันบ่นมาบอกท่นท่นอยู่แตรหากว่าโอ้ขี่ขานเก็บมือหนากอนมือหนากอนคือว่ไมนสิทธาออแม่ต่อีแม่เ้ยเดี๋ยวมันสิไปถาเจ้าะกินตกแกเาเห็นบ้านห้อคายเดี๋ยวบิดอ่ะนอะเป็นตะออนซ่อนเนาะเต็มเมดนี่เด้แม่เมดนี่เออ เออืมโอ้น oh ี่เลยกระดาษเติมให้เดี๋ยอยู่อยู่ในมือเออพอจะเอาไปขัวน้ำเอาไปขัวเอาไปมาลวกกินเห็ดจังได้กระเห็ดเลยนะเออเห็ดจังได้กระเห็ด